เดือนตุลาปี19ก็ พ่อผมถูกยิง ที่แขน อาสาตอนนั้นพ่อผมได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว แต่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยยุให้ลูกเดินขบวน เป็นคนของมหาดไทยแต่ว่ายุคนประชาชนถึงเป็นลูกเขาเลยยิงลูกมาเลยเขายิงพ่อซะเลยเรียบร้อยเลย ก็พ่อถูกยิงก็ไปกลับไปบ้านทั้งวองทั้งหงาเขาทั้งวงคมฉายแล้วก็เพื่อนฝูงสีลงศิลาเขาก็ไปล่วงหน้าไปขอนแก่นกัน วันที่5ก็ทำไงดีล่ะเขา โอ้โหดูข่าวเขาเอากันแน่ๆวันยังไงกันจะไปไหนแล้วเว้ยวะ พอดีเขาเลยให้ เพื่อนไปรับพอถึง ขอนแก่นมหาวิทยาลัยขอนแก่น วันที่6วันนั้นเลยประมาณเย็นๆ6 โมงกว่าๆเขาประกาศคณะปฏิวัติก็ คือเผา เสียงตามสายมหาวิทยาลัยขอนแก่นกับเราต้องต่อสู้เราจะตอนนี้เรา ต่อสู้ในเมืองไม่ได้เราจะต่อสู้ในป่าเราจะไปจับอาวุธโค่นล้มรัฐบาลนักศึกษาพี่น้องที่รักที่เคารพทั้งหลายเราต้องยืนหยัดเราต้องเข้มแข็งเราจะกลับมาในความกับชัยชนะ <laughs> โอ้โหแบบ ปลุกระดมกันกลัวจะตายแล้วแต่ว่าปลุกกันไปปลุกกันไป หนังสือต่างๆออกขนออกมาเหมาเจอตรงแล้วที่มากชีวทัศน์เยาวชนโอ้ชีวทัศน์เยาวชนเนี่ยเจ็บปวด ยุคนั้นนะใครไม่พกเนี่ยไม่ได้ดอกนะ เข้าธรรมศาสตร์ต้องซื้อนะเล่ม12 บาทนะใส่กระเป๋าไว้นะเดี๋ยวเขาจะไปมาเป็นฝ่ายซ้าย กลุ่มจริงๆไม่รู้จักเลยนะ มีท่านรัฐมนตรีที่เป็นรัฐมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลคนหนึ่งที่อยู่ที่ อุบลท่านก็ ตอนนั้นก็สนับสนุนการต่อสู้แหละต่อสู้เต็มตัวแหละท่านก็ติดรูปคาร์ล มาร์ก นักทฤษฎีใหญ่ใหญ่มากเลยอยู่ที่บ้านท่านเลย ตำรวจก็ไปค้นเลย เห็นเฮ้ยรูปใครเนี่ย รูปปู่มากปู่มาก ตำรวจไม่รู้หรอก ปู่ผมเนี่ยโอ้เขาคือแกชอบแกเป็นศิลปินว่าเนี่ย <laughs> ปู่มาก <laughs> สุดยอดเลย ที่โคราชก็เห็นเพื่อนฝูงหลังจากที่เรากลับมาเขาก็เล่าให้ฟังที่ตึกเรียนของเราที่แผนกศิลปะก็จะมี การเขียนรูปเป็นรูปวางไว้บนเพจบ้างมีไอ้ รูปปั้นที่ปั้นบนสแตนแต่ยังไม่เสร็จหรือยังเก็บไม่หมดบ้างเขาก็ไปค้นแล้วก็จี้ตัวเพื่อนฝูงเราที่ตื่นไม่ทันนี่นะมัวแต่ปิดโปสเตอร์ดึกกลางคืนก็ว่าจี้ไปดูแล้วก็เอารูปเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินไปเทียบ เหมือนหรือเปล่าเหมือนเพราะแกก็ทำแล้วเนี่ยมันเนี่ยเหมือนกันเหมือนไปวัดดูตามรูปโอ้โหมันบ้าขนาดนั้นนะ มันจะจับให้ได้ ก็